สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวบัณฑิตาชันยุทธคีรี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับภาพที่หนูได้เลือกมาค่ะ ภาพที่หนูเลือกมานะคะ ก็มีชื่อภาพว่าข่อดึเดอค่ะ ซึ่งแปลว่าการท้องที่น่องนะคะ จะเป็นภาพของปกาเก่อญอนะคะ ที่เดินทางมาจากทิเบตเข้ามองโกเลียแล้วก็เข้ามาที่พม่าค่ะ จะมีพี่น้องปกาเก่อญออยู่สามคนนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นที่ภาพนะคะ จะเห็นว่าพี่น้องสามคนน่ะมาเจอกันในท่ามกลางตะเข็บชายแดนค่ะ เมื่อก่อนนะคะจะไม่มีการแบ่งเขตว่าเขตเนี้ยเป็นของพม่าแล้วก็เขตเนี้ยเป็นของไทยนะคะ แต่ก็แต่เขานะคะจะรวมกันเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันเป็นผืนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีการแบ่งเขตเมื่อไม่นานมานี้นะคะ แต่ในความเป็นปกาเก่อญอของเรานั้นนะคะ เขาถือว่าเราทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกันค่ะ เมื่อก่อนนะคะที่เขาท้องที่นอกนะคะ ก็จะเป็นตำนานของปกาเก่อญอค่ะ จะอธิบายว่าจะมีพี่น้องปกาเก่อญออยู่สามคนนะคะ คนที่หนึ่งนะคะจะถือจอบถือมีดค่ะ คนนี้นะคะเหมาะกับการที่จะอยู่บนพื้นที่สูงค่ะทำประกอบอาชีพทำไร่ทำนานะคะ เพื่อการอยู่รอด เพื่อการดำรงชีวิตแล้วก็เลี้ยงชีพค่ะ คนที่สองนะคะ จะอยู่ที่ทะเลค่ะ จะถือไม้พายแล้วก็มีอุปกรณ์เอาไว้ใส่ปลาหรือที่เราเรียกว่าข้องนะคะ เหมาะกับการเป็นชาวประมงค่ะ คนที่สามนะคะ อยู่ที่ตะเข็บชานเมืองนะคะ เขาถือพู่กันถือกระเป๋าเงินนะคะ มีอาชีพ วาดภาพรับจ้างทั่วไปทำธุรกิจค่ะ ในตำนานของปกาเก่อญอนะคะ เขาจะถือว่าเนเมดวาเลอร์ข่อดึเดอดอบูแวแคเลอร์แคเลอร์ซึ่งจะแปลว่า ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาจากน่องคนนะคะ ไม่ว่าเราจะมีพี่น้องสักกี่คน เราถือว่าเรานะคะนะคะต่างเป็นพี่น้องกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้อีสานกลางเหนือ หรือว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตามนะคะ เราล้วนนะคะที่จะเป็นพี่น้องกันค่ะ ในเมื่อเราเป็นพี่น้องกันนะคะ เราจะไม่ทำลายกัน ไม่ทำร้าย ไม่อาฆาตพยาบาทกันนะคะ เราจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันค่ะ เราจะช่วยเหลือกันรักกันนะคะ แต่ที่เราเบียดเบียนกันในทุกวันนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเราคิดว่าคนคนนั้นไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง เป็นคนชาติอื่น เป็นคนเผ่าอื่นนะคะ เราก็เลยเกิด การอิจฉาริษยานะคะ เบียดเบียน แล้วก็ตำหนิซึ่งกันและกันค่ะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะสื่อให้เห็นว่าเราทุกคนนั้นล้วนเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าเราจะเป็น คนเมือง คนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง หรือว่าเป็นชนเผ่าม้ง ชนเผ่าลีซอลีซูอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าคนชาติอื่นนะคะ เรานะคะก็ต้องรักกันค่ะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ เพราะว่าเราทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกันค่ะ ขอบคุณค่ะ